หอมมาก อยากเป็นหมูซีอิ๊วมากเลยตรงเนี้ย
กระโดดลงไปไหมคะ
กระโดดโอ้ยกระโดดโอ้ย น่าจะอร่อย มาดามตวง The Journey สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครเป็นแม่ครัวหรือว่าไม่ใช่แม่ครัวเนี่ยต้องฟังทางนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าอาหารหนึ่งจานแล้วอาหารจานเนี่ยอร่อยมากๆ นอกจากวัตถุดิบเป็นส่วนสำคัญและใครปรุงอาหารไทยอาหารจีนเนี่ยต้องรู้เลยว่าเครื่องปรุงหลักอย่างเช่นซีอิ๊วซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ วันนี้มาดามตวงก็พาเพื่อนๆมานะคะ ที่ง่วนเชียงอุตสาหกรรมอาหารจะมาเจาะลึกดูการผลิตซีอิ๊วค่ะ ว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็ทุกๆคนจะรู้ว่าซีอิ๊วที่มีคุณภาพดีที่อร่อย เขาดูกันอย่างไร เขาผลิตกันยังไง อันนี้ไขข้อข้องใจให้แตกกันไปเลยค่ะ ไปดีกว่า ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะ คุณผู้ชม คุณเกรซนะคะชื่อจริง
ณัชชาค่ะ
ณชา
เล็กวิริยกุล เป็นรองกรรมการผู้จัดการของง่วนเชียงค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเจ้าของเลยค่ะ เป็น generation ที่เท่าไหร่แล้วคะ
Generation ที่สี่แล้วค่ะ
ค่ะง่วนเชียงตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ก็ร้อยเก้าปีได้แล้วค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าปี เรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตซีอิ๊วระดับประเทศเลยนะ
ค่ะ
การผลิตซีอิ๊วเมื่อสมัยก่อนเนี่ยร้อยกว่าปีกับตอนนี้มันน่าจะมีความแตกต่างกันแล้ว
แตกต่างกันเยอะค่ะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยเราจะหมักซีอิ๊วในโอ่งดินโอ่งมังกร เสร็จแล้วปัจจุบันเนี่ยโอ่งพวกนี้ได้ยกเลิกการใช้ไปละ
อืม
เราก็จะไปหมักอยู่ใน เอฟ พี อาร์ ตัวถังไฟเบอร์ หมักในในปริมาณที่เยอะ แล้ววัตถุดิบก็มีการเปลี่ยนไปพัฒนาขึ้นด้วย
หลักในการผลิตซีอิ๊วเนี่ยค่ะ คนทั่วไปอาจจะคิดว่าซีอิ๊วมันมาจากถั่วเหลือง
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆในในขบวนการหมักซีอิ๊วเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าถั่วเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดั้งเดิมเนี่ยเราผลิตจากถั่วเหลืองเม็ด แต่มีการพัฒนาขึ้นไปโดยใช้กากถั่วเหลืองแทน คือเราจะเห็นว่าตรงนี้เราจะมีถั่วอยู่หลายประเภท
อื
ซึ่งจะมีถั่วเหลืองเม็ดที่สมัยก่อน
ม นี่ถั่วเหลืองเม็ด
สมัยก่อนเราจะใช้ถั่วเหลืองเม็ด แต่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้มาเป็นกากถั่ว
เป็นกากถั่ว
กากถั่วแทน ถามว่า
เนื่องจากอะไร
กากถั่วเนี่ยทำมาเพื่อ การผลิตซีอิ๊วเพราะสกัดน้ำมันออกไป
ในขบวนการผลิตซีอิ๊วเนี่ย เราไม่ได้ต้องการให้ซีอิ๊วเรามีไขมันถูกป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้กากถั่วจะ
ต้องลดลง
ไม่ต้องมานั่งแยกมันออกมาอีกต่างหากถูกไหม
มันยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ว่ามันจะดีกว่า มันจะได้ยิวดีกว่า ได้ โปรตีนสูงกว่า
อืม
ด้วยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างไม่ใช่ตัวกากตัวเดียว
แล้วในซีอิ๊วเนี่ยนอกจากถั่วเหลือง
ค่ะ
เราใส่อะไรลงไปในซีอิ๊วบ้าง
ถ้าซีอิ๊วปกติจะไม่มีตัวพวกนี้อันนี้เป็นซีอิ๊วอีกสูตรพิเศษใช่ใช่ค่ะ
พิเศษเลย ค่ะก็คือซีอิ๊วสามารถที่จะทำสูตรแล้วก็รสชาติให้มันมีความแตกต่างกันได้
แตกต่าง ใช่แล้วก็มีน้ำตาลหลายประเภทแล้วก็มีเกลือพวกซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานแล้วก็จะใช้น้ำตาลทรายแดง
อ
เข้าไปื
ม
แต่ถ้าเป็นซีอิ๊วขาวก็อาจจะเป็นน้ำตาลทรายขาวเป็นหลักแล้วอาจจะมีผสมบ้างถ้าเราต้องการได้สี ให้เข้มขึ้น
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือได้รสชาติที่มันแตกต่างใส่น้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลทรายขาวก็แตกต่างกันแหละเหมือนการปรุงอาหาร
แตกต่าง แตกต่างกันใช่ใช่
เราไปดูขบวนการผลิตกันเลยดีกว่านะคุณเกรซ
ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่โคจิ
โคจิ
ของเราเนี่ยได้ผสมกับน้ำเกลือแล้ว
มีอ่าถั่วนึ่ง ข้าวสาลีแล้วก็หัวเชื้อรา
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ไปเข้าโคจิบ่มไว้พอบ่มเสร็จปุ๊บเราก็จะ transfer ออกมาอยู่ในถังหมัก โดยเฉลี่ยปกติจะอยู่ประมาณสี่เดือนนะคะแต่ว่าแล้วแต่สูตรบางสูตรถ้าเราต้องการมากกว่านั้นมันก็จะมีเพิ่มระยะเวลา
โอเค สี่เดือนกับหนึ่งปีเนี่ยมันมีผลอะไรต่อซีอิ๊วของเราอะคะ
ตลาดบ้านเราเนี่ยอาจจะนิยมสี่เดือนมากกว่าเพราะว่าด้วยสีด้วยอากาศร้อนที่มีอยู่ในประเทศไทยก็เหมาะสมกว่าแต่ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเขาอาจจะหมักไปถึงหกเดือนเป็นตัวมาตรฐานทั่วไปที่ใช้กันแต่ถ้าหมักไปหนึ่งปีเนี่ยมันจะทำให้สีเข้มขึ้นแต่มันก็จะมีความอโรมามากขึ้น
อ่า ในถังแบบนี้เรียกว่าถังอะไรนะคะ
เป็นถังสต็อกถังบ่มทำจากไฟเบอร์ค่ะตัวนี้เรามีควบคุมอุณหภูมิเป็น
คะ
double jacket จะมีน้ำหล่อเย็นอยู่ข้างใน
อ๋อก็แปลว่าไอ้ตัวถังเนี่ยมันมีสองชั้นถังที่บรรจุตัวซีอิ๊วก็หนึ่งชั้นอยู่อยู่ข้างใน
ชั้นหนึ่งเราก็มีน้ำเย็นหล่ออีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีตัว
น้ำเย็นหล่อ
เคลือบไฟเบอร์มี
ไฟเบอร์
insulate เคลือบอยู่
กันพวกแสง ยู วี เข้าไป
แสงก็ด้วยแต่ว่าเราจริงๆประเด็นหลักคือเราคุมอุณหภูมิค่ะคือเราจะคุมอยู่ประมาณยี่สิบหกองศาซึ่งจริงๆ
อืม
มันจะทำให้คงที่ไม่งั้นถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยอากาศมันร้อนขึ้นไปมันก็อาจจะ ร้อนและอาจจะทำมีผลกระทบต่อคุณภาพต่อสีต่อรสชาติด้วยค่ะ
อ๋ออะไรเลยที่เป็นแบบเคล็ดลับมากที่สุดที่แบบบอกใครไม่ได้
โอ้อันนี้ก็มี มีหลายอย่างอาจจะอยู่ในตั้งแต่ห้องโคจิด้วย
โหแต่แต่เราไปดูมาแล้วนะ
ให้ดูนิดเดียวค่ะ
ให้ดูนิดเดียวอ่ะอ่ะตะกี้แอบขโมยมา
ให้ให้ดูนิดเดียว
<laughs> ไม่มี
<laughs>
ขโมยไม่ได้ตรงนั้นคือหัวใจของการหมักซีอิ๊วเลยว่าอัตราส่วนการผสมระยะเวลาขั้นตอนต่างๆ
ค่ะ
อันนั้นคือแบบหัวใจเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณเกรซบอกว่ากลิ่นของซีอิ๊วเนี่ยแต่ละโรงอ่ะไม่เหมือนกัน
ค่ะ เทคนิคโน้ตฮาวค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งหัวใจหลัก แล้วก็เป็นความลับเลยแหละ
ค่ะ
บ่มเสร็จแล้วเราต้องไปดูเครื่องอัด แล้วก็ไปดูที่ปรุงอีก
ปรุงใช่ค่ะ
ไปค่ะ
ก็ตรงนี้ก็หลังจากตะกี้ที่ออกจากถังหมักสี่เดือนใช่ไหมคะเขาก็จะเอามาแวะพักเราก็มาโรยบนผ้าเราก็อัด
อืม
ประมาณสี่ร้อยชั้นได้อะค่ะ
อืม
แล้วค่อยๆเพรสลงค่อยๆกดลงใช้เวลาถึงสามวันกว่าจะอัดออกมาได้แล้วจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะมามาแยกน้ำมันอีกทีหนึ่งก่อนที่จะส่งไปปรุงในหม้อปรุงค่ะ
แล้วพอบีบอัดออกมา น้ำซีอิ๊วกับกากก็จะแยกกัน
แยกกันกากจากด้านทางด้านนู้นเนี่ย
ก็จะไปดูเป็นกาก
ใช่ค่ะแล้ว
และส่วนน้ำ
ส่วนน้ำนี่ก็เอาไปปรุงแล้วแต่ว่าจะไปเป็นสูตรไหนสูตรไหนค่ะ
เอา โอเค ก็คือเรียกว่าเป็นเป็นหัวเชื้อน้ำหมักซีอิ๊ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่พร้อมที่จะเอาไปปรุงแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ตรงนี้ก็คือน้ำซีอิ๊วที่หลังจากผ่านการกรองมาแล้วเราก็จะเอามาปรุงอยู่ตรงนี้แต่ปรุงตรงนี้เนี่ยมันก็คือสูตรต่างๆที่จะเป็นสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่หรือเป็นซีอิ๊วประเภทไหนก็ตามเนี่ยมันจะมีการ mixing อยู่ตรงนี้
อืม แล้วก็มันมีเหมือนกับต้มไปด้วย
แล้ว ต้มไปด้วยให้ความร้อนไปด้วยพอ mixing เสร็จปุ๊บทาง คิว ซี เขาก็จะมาตรวจว่าถ้านู่นนี่นั่นได้ไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จะมีการปรับอีกนิดนึงก่อนที่จะส่งต่อไปยัง process ต่อไปค่ะ
อ๋อ แต่ณเวลาเนี้ยถึงแม้ว่าเราใส่มาสเนี่ย อันนี้มันหอมมากเลยอะ
ใช่กลิ่นกลิ่นมันชัดมากเลยค่ะพี่ตู่
หอมหอมมาก อยากเป็นหมูซีอิ๊วมากเลยตรงเนี้ย
กระโดดลงไปไหมคะ
กระโดดโอ้ยกระโดดโอ้ย น่าจะอร่อย
ตรงนี้ก็ถ้าออกจากหม้อปรุงแล้วก็จะมาอยู่ในถังนี้เพื่อพักตะกอนสี่วันก่อนที่จะไปบรรจุในลายบรรจุต่อค่ะ
อืม ต้องไปพาสเจอร์ไรซ์ก่อน
ต้องไปพัชไลก่อนต้องไปฆ่าเชื้อเราค่อยไปบรรจุจะมี process อื่นต่ออีกเล็กๆน้อยๆค่ะ
โอเค งั้นไปดูต่อค่ะ
ค่ะในลายนี้ก็คือตั้งแต่ตะกี้ที่หม้อปรุงเสร็จใช่ไหมคะมันก็จะมีผ่านพาสเจอร์ไลซ์มาแล้วก็มาเข้าเครื่องบรรจุแล้วก็จะออกมาทางนี้เดี๋ยวก็จะมียิงโค้ดยิงวันหมดอายุแล้วหลังจากนี้ก็เราก็เอาไปแพ็คลงกล่อง
ค่ะ มาเลย
gift set
นี่ สวยงาม ตอนนี้นะคะ ซอสของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะขายแล้ว เหลือที่เราจะมาบรรจุลงกล่องนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เซ็ตคู่ครัวจากมาดามตวงนะคะ มีทั้งน้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แหมคุณเกรซต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยขบวนการผลิตของง่วนเชียงตั้งแต่เช้ายันเย็น
ค่ะ
การเป็นโรงงานที่ผลิตซอสปรุงรสหรือซีอิ๊วที่มีคุณภาพแบบนี้ค่ะ ต้องมีมาตรฐานอะไรบ้างคะ
เรามีทั้ง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ บี อาร์ ซี เซเด็ก อื่นๆ และก็ฮาลาด้วยค่ะ แล้วเราก็ต้องมีระบบตรวจเช็ค คิว ซี คิว เอ ควบคุมคุณภาพ แล้วก็ครอบคลุมไปถึงกฎหมายในแต่ละประเทศที่เราจะต้องทำการส่งออกด้วยเช่นกัน
มีแฟนคลับถามมาค่ะคุณเกรซ
ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในยุโรปอยู่ออสเตรเลีย หรือว่าในเอเชีย
ค่ะ
ทาง Facebook ทาง YouTube เนี่ยก็อยากได้สินค้าเราเหมือนกันว่าตัวซอสที่เราตั้งใจผลิตออกมาอย่างดีที่สุด
ค่ะ
เขาก็อยากได้ เดี๋ยวในอนาคตนะคะรอส่งออกอีกแป๊บเดียวค่ะ
ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคุณเกรซ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณง่วนเชียงมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 ในคลิปต่อไปนะคะ มาดามตวงจะพาไปดูที่ไหนอะไรยังไง อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง YouTube มาดามตวงค่ะ รับรองมีแต่สาระแล้วก็ความบันเทิงค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ
มันจะเหลืออยู่แผ่นแค่นี้เอง
อันนี้กินได้ป่ะ อันนี้กินได้ป่ะ
เอ่อ กินได้ค่ะ ถ้าอยากชิมได้ รสซีอิ๊วล้วนๆเลย
มันก็เค็มๆดีนะเคี้ยวได้อะเคี้ยวได้อะเป็นแบบเหมือนเคี้ยวกระดาษที่มีความเค็มๆนิดหน่อย
ค่ะ
มาดามตวง The Journey